เจ็บผมดีอยู่แล้วว่านะกะ
อืมอืม
ว่าไปแสบเลยบัดนี้เชียว โอ้ย ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะ ตอนเช้ามื้อนี้ก็เฮาสิได้มานาทุกคนเลย มาหาเฮ็ดเวนี่แหละปานกันหน้าแน่มื้อนี้แล้วก็ปูมัน มันก็ปูได้ ประมาณมื้อนึงก็มีหลายทุกคนเพราะว่าปูเอาเอง เออขอให้ปูไปมามื้อหน้ามื้อใดแล้วก็เฮาก็สิได้ปู มาแล้วก็เฮาสิไปหาอยู่หากินไว้ก่อนมื้อนี้สิไปหาหน่อไม้ทุกคนเลย หน่อไม้ออกหลายหลายแถวนี้แหละเฮาสิไปหาเลาะเบิ่ง แล้วก็หาเห็ดแหนมไปซื้อ เห็ดกระตันหรือว่าเห็ดขาวนี่แหละ ติดตามเบิ่งกันสิมานบ่ไปหาหน่อไม้มื้อนี้ มาฮอดแล้วเกือไก่ทุกคนเลย
อีหยัง
เอาห้ำเกลือกะ
เออ เออ มันกินยังไง เออ มากี้ เออ
สิเลยหน่อไม้นะดูกมันบ่ แหนงมาจากไผ่กำลังแหนงมันเนาะเดี๋ยวนี้ ดูมันมาทรกเดียวนะประเภท
น้องไม่บ่งนะ
ผู้เอาเป็นไปเอาลูกคอ
ดงไม่บ่ง
ผลก็หากระตกทุกคนเลยหน่อไม้ก็กำลังจะออก งูแล้วมันโหลด เราก็จะเป็นไปหาหน่อไม้ทุกคนเลย กอไม้กระสะดอนนั้นละแล้วก็ไม้บงเนี่ยเราจะไปเบิ่งเห็ดขาวก่อนมันนี่ เห็ดขาวอยู่กลางเดินนั่นแหละ อ๋ออยู่กลางเดินนี่เลยทุกคนเลยนี่ ว้าดอกใหญ่หนาๆเลย ว้า เห็ดดืดทุกคนเลยเห็ดคนถัง ว้าดอกนี้แห้งใหญ่ อ่ะ นะ ว้าตกแกงเช่นไม้แซ่บได้เห็ดนี่นะ นี่ เห็ดคนถังเขาว่าเจ้าห้องนะ อ๋อเจอเห็ดขาวอีกเลยนี่ ต่อนี่ก็เห็ดขาวนะ ว้าดอกหนาๆเลยทุกคนเลย อ่อนๆอยู่นี่นะ โอ้ของอยู่ของกินหาน้ำเดินเท่านี้ก็ได้ทุกคนเลย ฝนตกลงมานะเป็นเห็ดบอหน่อไม้ ขันได้นอนพี่นาการเขตกลางคืนก็พอได้กิน ได้บอหน่อไม้นะเพ่น เลยนี่แมงกะจี้
กะจี้
ตัวน้อยก็ต้องแมงกะจี้กัน เท่านี้หน่อไม้กัน โอ้หลายเติบเลยพอแกงอยู่แล้วก็เวทนะ โคแมงกะจี้เชื่อได้เห็ดขาวได้ อึ่งก็เอามาบ่ แน่พอดีแกงเชื่ออึ่งแน่โก้ชุดยอดเลย เชื่อปลาขานำ จะไป มาอะไรงูสวิงมา ปางคันนาก็ได้หลายเติบเลยทุกคนเลย ปานนี้จะน้อยเขาก็ได้ขึ้น หาพักผ่อนเขาจะเพ่นปูเม่นอยู่พู อยู่โซนพูเขาได้ปางคันนาไว้จะปตกปตกมาแล้วเฮ้ยมันน้ำอังเลย ปางคันนาอีกจะน้อยก่อน จะขึ้นไปหาพักเถง ขึ้นพักทิ้งก่อนทุกคนเลย ข้างหน้าเขาก็เต็มเลย ปานคันใหญ่ๆเลย นี่ก็น้ำมาจากอยู่มันจะอย่างทุกคนเลย ตอนแรกเขาสิมาอัดตัวนี่ตัวที่มันโหนี่มาควัดอยู่ ใจหนูพุกควัดนะ หนูพุกควัดยามนั้นนะ หนูอยู่นี่บ่จักนี่ เขาสิได้ขึ้นพักเถงก่อนตอนแรกเขาสิหาอัด ตามปอกน้ำโหนั่นแหละ ใบหน่อไม้แกงบานี่ได้หลายใช่เลยเพ่น
ได้ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเลย
หน่อไม้กะดงบำทั้งหมดแมงกะจี้ก็มี
พุทธิล้อมาแกงเซอร์
เพ่นพุทจิรอเด้อ
นี่ตำหอมคุณยังยัง
สิเลยนี่ประเทศขาวเปล่า
อืม
เออเห็ดขาวก็ซอยเชื่อ
เอาอันนี้ไป
เห็ดขาวมันจะแก้มาแล้วมันนี่นะ มันเนาะมือหนึ่งสองมือเท่านั้นแหละ มือที่สามกะโก้ยปานเลออะไรกินกะ
เอ็ดดิเลิกเฮ็ดในตารางบ่ถึงเลิกที ตาราง ม้วนไปดิ
ใบแล้วก็มาล้างบาดนี้ ล้างขี้ดินเนาะ ผาดบางๆมันจืดไว ต้มเย็นน้ำ ขุดจิหลอเสืออีบ่
เยอะมันแซ่บ
ได้บังกะจีได้จิหลอแน่แล้วปะขา เห็ดขาวมานี่
อืม
กุ้งละ
คุ้มวะ มันไปแล้วมันจี้แล้วค่ะ ก็บินไปนำอยู่
มาดังไพ่ก็ทุกคนเลย ผ่านแล้วแล้วก็ต้มเลยทุกคนเลยต้มให้มันจืดแล้วก็เย็นน้ำ เย็นน้ำแล้วก็เอามาแกงบัด จืดก่อน เครื่องมันก็เตรียมพร้อมมาละมีเห็ด เสือแน่ผักขาก็ได้น้อยหน่อย
อือเดี๋ยวลงมา
เอาอึ่งมาอีบ่
มา อืออืออือ
แกงไม้ก็จืดเลยทุกคนเลยวันนี้มาใส่จิหลอแล้วก็ มียานางเซอร์แล้วก็เอาเครื่องมันลงบัดนี้ จิหลอก็ได้จักตัวจิหลอนะ
สองสี่หกแปดตัว มันก็จี้กำหนึ่ง
มันก็จีแน่แล้วก็อึ่งแน่ทุกคนเลยเซอร์มันนี่แล้วก็ เห็ดขาวแล้วก็ผักขา ปลาตัว
เฮ็ดคนถัง
กินข้าวตอนเทงๆแกงหน่อไม้ ปลาถั่วชุนย้อนเลย เพ่นไปเพื่อไปหาเจ้านาง
อืม
เพ่นมาตับยานางบัดนี้
น้ำหัว
ปิ้งอึ่งบ่
ปิ้งอึ่งสองโตซื้อแกงสองโต
จะแกงหน่อไม้สองโตปิ้งแน่สองโต
อืม ซื้อหลายมันแซ่บ
จะผมเดียวหรือว่านะกะ
นี่อึ่ง อึ่ง โอ้คือจีน่ามาซื้อ อันนี้มันกะจี้กะจี้ล้ออัน
เจอเกิดยังไง ยังไงดิ ค้าง
แม่นมากระถินกินกับแกงหน่อไม้ทุกคนเลย ผักแหวนนี่มีบ่น้ำโทมมื้อล่ะ บ่
มันทูมเลย
น้ำโทมมื้อละผักแหวนกับน้ำบีโทมจะเอาผักแหวนมากินกับแกงหน่อไม้ทุกคนเลย นี่เอามาจากถิน
โอ้ยลืมตา
มากระถินแก่ แต่ก็จะแมงแคงลายทุกคนเลย อยู่ตามมันนี้นะ ใบมะงี้โอนอนนี่ ตอนนี้บ่มี ว่าไปแซ่บเลยบัดนี้เชียว โอ้ย แกงเฮาคือเลยสุกเลยทุกคนเลยโอ้ยหมอก็จุดจะวำ แม่นน้ำแห้งมาแล้วบ่
โอ้ย
กินอึ่งคนสองตัว
ท่านสูง
อืมเอออย่าไป
อืม ปิดแต่แซ่บเลย แซ่บละ อืม ผักขาวก็เยอะเลย ลูกใหญ่กันเยอะมาก
มาทุกคน แกงหน่อไม้ตอนทิ้งมันนี่
โอ้ กูเต็งหักนี่ชมคัก
อืม
เต็งฮักก็อ้าแล้วนะ
ลูกข้างตอนนั้น
ฮะ
มามามาทุกคน ปลาตก
คือเฮ้ย
แกงหน่อไม้พอดีแซ่บแกงแบบนี้นะแกงหลายก็มีแซ่บนะหน่อไม้
ที่บอลอยู่ เพิ่มมา
อืม
นี่กับแต่งกิโลกว่า
อืม
อืมน้อง เนื้อกินง่าย
โอ้นี่ เห็ดก้นถัง อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แซ่บไปเป็นถัง
มันก็จี้แซ่บ
มันเคยมันก็จี้แก้ว
อืมโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ
อืม
มื้อนี้ถือว่ามาหน้ามาแล้วก็ ปานคันหน้าเนี่ยทุกคนแล้วก็เฮ็ดอัน ปูมันเขาจะเป็นปูมันเฮานะปานคันหน้าแล้วก็หาหน่อไม้แกงง่ายมื้อนี้นะแกงเซอร์เห็ดขาวแน่แล้วก็เห็ดค่อนทางอึ่งแน่ทุกคนเลยปลาคะโอ้มื้อนี้ สารพัดแกง แซ่บถือว่า ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม